อ้าวอ้าวกระตุกเข้าไปบ้าเอ้ยลวนตลอด ไอ้เบื่อเอ้ยรู้รถไม่ดีแล้วดันให้ฉันยืมทำไมเนี่ย ไอ้ แม่บ้าจริงเปลี่ยวด้วยแล้วฉันเสียทำไมไม่ยอมเสียในเมืองแล้วเนี่ยโอ้อาเวนเลยโอ้ที่แท้น้ำมันเกลี้ยงถังโอ้ย อืม โอ้เปลี่ยวซะด้วยอืม อืม โอ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
คุณมาถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ผมได้เลยนะครับ
ต้องใช้นายอยู่แล้วแหละก็มีนายคนเดียวนี่นาเว้ยเว้ยนะ อะไรเนี่ยเวรจริงๆเลย เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วไก่ของข่อยหนีเข้ามาหมดแล้วเด้อปะโถปะโถ
อ่ะเออคุณครับจะมาฝากหรือว่าถอนเงินครับเนี่ย
อายา
ว่าไงครับ
ฝากถอนอีหยังอ่ะทำไมไม่รู้จักปิดประตูเห็นไหมว่าไก่ของข่อยน่ะวิ่งเข้ามาเป็นฝูงเลยหัดปิดประตูสว่างสีไก่ของข่อยพวกเนี่ยขายได้หลายเงินเด้อถ้าหาย
นี่นี่นี่ออกไปออกไปออกไปได้แล้ว
อ่ะ
แล้วก็น่าดูเลยล่ะจะบอกให้นะ
เฮ้ย
ออกไปได้แล้ว
เฮ้ยเสียงในฟิล์มรอดก็พูดว่าอะไรเนี่ย
เออเปล่าครับเขาเขาไม่ใช่ลูกค้าเรานะครับแต่เขาหาว่าเราเปิดประตูทิ้งเอาไว้ทำให้ไก่เขาหนีเข้ามานะครับ
ฮะ อะไรนะมาหาว่าเราดันเปิดประตูฉันไม่เอาเรื่องที่หล่อนปล่อยให้ไก่เข้ามาเออก็บุญโขแล้ว
อืม
หืม
เออคุณอี้หวา
ทำไมเหม็นจังเลย
ไม่เคยดมอึไก่เลยไงอยู่บ้านเองไงจะปูนนี้
โอ้ยตายกลิ่นเหม็นของเธอต่างหากแล้ว
เธอสิเหม็น
เอารายชื่อลูกค้ามาดูหน่อยสิ
จะเพิ่งจะมาจะไปรู้ได้ไงล่ะ
นี่ครับคุณอี้หวาครับ
ทำไมลูกค้ามันถึงได้น้อยขนาดนี้ งั้นงานก็สบายอะสิ
อ๋อแน่นอนเขาจะสบายฉันชอบธรรมชาติอยู่แล้วอิจฉาเลยสิท่า
อ๋อเธอชอบเหรออุ๊ยตายตอนแรกนึกว่าเธอรับไม่ได้แสดงว่าเธอยังคงอยู่ได้ถึงจนแก่ เฮ้ยว่าแต่ฉันสิแย่เลยอ่ะ ในเมืองอ่ะลูกค้าเต็มไปหมดยอดเงินฝากก็สูง แถมทางบอร์ดก็ยังเกริ่นไว้ว่าปีหน้าจะย้ายฉันเข้าสำนักงานใหญ่ถึงตอนนั้นคงจะยิ่งลำบากกว่านี้คงจะแทบหาเวลาพักผ่อนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เธอสิโชคดี
ขยี้น่าดู
รู้ตั้งแต่แรกฉันน่ะไม่แย่งกับเธอปล่อยให้เธอได้ตำแหน่งผู้จัดการก็ดีแล้วและอีกอย่างตำแหน่งรองผู้จัดการของที่เนี่ยก็คือตำแหน่งบอนไซไม่ได้เลื่อนขั้น เห็นมะน่าอิจฉาออกและที่สำคัญชาวบ้านแถวเนี้ย